สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันศุกร์ที่ 30 กันยายน 65 ผมอยู่ที่กรุงเทพ ผมอยากจะมาเสนอเรื่องหนึ่งครับ เรื่องเกี่ยวกับผอ.โรงเรียนดังในจังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้แจ้งความจับลูกศิษย์ของตัวเอง ที่อยู่ชั้นป.6 อายุ 11 ขวบ ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ คือเรื่องมันเกิดจากเด็กสองคนไปเตะฟุตบอล แล้วลูกฟุตบอลเนี่ยไปโดนกล้องวงจรปิดทำให้เกิดความเสียหาย เด็กทั้งสองก็เลยไม่รู้วิธีการแก้ปัญหา กลัวความผิดก็เลยไปตัดสายไฟของกล้องวงจรปิด ทำให้เกิดความเสียหาย มูลค่าที่เกิดขึ้น ประมาณ 3,300 บาท ต่อมาทางผอ.ได้เรียกผู้ปกครองของเด็กทั้งสองมาเจรจา ตกลง มีเด็กท่านหนึ่งเคลียร์ไป 1,650 บาท เด็กอีกท่านหนึ่ง ผู้ปกครองไม่มีปัญญาเคลียร์เพราะฐานะยากจน 1,650 บาทครับไม่มีปัญญาเคลียร์ฐานะยากจนผอ.ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจ แต่ก็ไม่ทราบว่า ด้วยอิทธิฤทธิ์อะไร ตำรวจ ก็รีบหรือไม่รีบไม่แน่ใจออกหมายเรียก ไปยังเด็กกับผู้ปกครอง ออกหมายเรียกครับหมายเรียกของพนักงานสอบสวน มาพบที่สถานีตำรวจเนื่องจากมีการแจ้งความกล่าวหาน่าจะเป็นข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ต่อมาข่าวมันก็หลุดออกมา จนมีสื่อช่องหนึ่ง ได้ไปเจรจากับทางผอ.ขอชำระหนี้ 1,650 บาท ทางผอ.ก็โอเคยอมรับ 1,650 บาทแล้วก็ ไปถอนแจ้งความ ปัญหาคือว่า เด็ก ฐานะยากจน แต่ผอ.ซึ่งปกครองเด็กและวุฒิ วัยวุฒิคุณวุฒิทุกอย่าง ทำไมถึงใช้วิธีการแก้ปัญหา ด้วยเงิน 3,300 บาท ถึงขั้นต้องแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กเลยหรือ ไม่มีวิธีการอื่นเลยหรืออย่างไร ความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่มีทั้งโรงเรียนเนี่ยไม่มีเงินเลยหรือที่จะไปแก้ปัญหานี้ หรือเคยเรียก ผู้ปกครองคนอื่นหรือครูบาอาจารย์ หรือใครก็แล้วแต่มาปรึกษาปัญหานี้ไหม เหตุใด จึงใช้กระบวนการทางกฎหมายมาดำเนินคดีกับเด็ก ทั้งๆที่ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย รู้หรือเปล่าว่า กฎหมายอาญาเนี่ยเขาได้มีการแก้ไขเมื่อน่าจะเป็นเดือนพฤษภา เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีกระทำการอันกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดเด็กไม่ต้องรับโทษนะครับ เด็กไม่ต้องรับโทษ เด็ก อายุไม่เกิน 12 ปี ไปฆ่าไปแทงไปอะไรก็แล้วแต่ไปทุกๆอย่างที่เป็นคดีอาญา เด็กก็ไม่ต้องรับโทษกฎหมายบัญญัติไว้เด็กไม่ต้องรับโทษ แต่ เพียงแต่เด็กไปทำ กล้องวงจรปิดเสียหายแล้วก็ไปตัดสายไฟ ยังไงเด็กก็ไม่ต้องรับโทษ แต่ทำไมทนายไม่เข้าใจว่าผอ.เนี่ยถึงต้องไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วตำรวจก็เลยรีบตอบสนองให้ ทั้งๆที่วิธีการแก้เนี่ยมันมีวิธีเยอะแยะไป อาจจะเรียกผู้ปกครองมาคุยกันที่โรงพักมาทำบันทึก ชดใช้ค่าเสียหาย หรืออะไรก็แล้วแต่มาผ่อนมาอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ทุกอย่างมันจบ แต่นี่ทำไป สิทธิ์ของคุณนะครับสิทธิ์ของคุณที่คุณพร่ำสอนสั่งสอนให้เขาเติบโตมาเป็นเด็กที่ดี มีอนาคตที่ดี แต่แค่ความผิดเล็กๆน้อยๆและวัยวุฒิ ของเด็กเนี่ย เขายังไม่รู้แหละครับว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย มันจะเป็นความผิดหรือไม่เป็นความผิดหรือเป็นเรื่องใหญ่หรือเป็นเรื่องเล็ก วุฒิภาวะของเขายังไม่มี แต่วุฒิภาวะของผอ.เนี่ยมันเกินแล้วนะครับผอ.การที่ผอ.ไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์ไม่ใช้หลักความเมตตาไม่เปิดโอกาสให้เด็ก หรือผู้ปกครองเด็กได้แก้ปัญหาโดยวิธีอื่นอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วผู้ปกครองอาจจะบอกว่าไม่มีเงิน แค่นั้นเลยหรือ ที่ถึงขั้นจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดี เป็นเรื่องเป็นราวที่สถานีตำรวจ แล้วอย่างนี้หรือว่า เด็กของคุณเติบโตไปภายภาคหน้าเนี่ย จะเป็นเด็กที่ มีวุฒิภาวะ จะเป็นเด็กดีของประเทศชาติได้ เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขากลายเป็น ผู้ต้องหาแล้วถูกหมายเรียกแล้ว ทั้งๆที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่า เขาไม่ต้องรับโทษ แต่สิ่งที่ผอ.หยิบยื่นให้เขา เหมือนกับจะยืนเอากฎหมายเนี่ย มาบังคับกับเด็กกับผู้ปกครอง และเด็กในทั้งโรงเรียนเนี่ยเขาจะดูตัวอย่างผอ.ยังไงครับ ต่อไปถ้าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างก็ต้องว่ากันตามกฎหมายทุกอย่างก็ต้องแจ้งความ ไม่มีการเจรจาไม่มีการยืดหยุ่น ถ้าใครมาเจรจาแล้วคุณจะจนคุณไม่มีปัญญาคุณจะฐานะยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นั่นจะเป็นตัวอย่างของเด็กนักเรียนในโรงเรียนนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ ว่าใครมา ทำให้เราเสียหายเราก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเราไม่ควรจะมีเมตตาเราไม่ควรจะผ่อนผันเราไม่ควรไปเห็นอกเห็นใจเขา คนระดับผอ.นะครับก่อนที่คุณจะแจ้งความเนี่ย คุณคิดหรือเปล่าว่า จะทำอะไรลงไป เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี แต่อย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไหม เด็กกระทำความผิด ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ พ่อปกครองฐานะยากจน แต่ผอ.ใช้วิธีแจ้งความดำเนินคดี ไม่คิดถึงอนาคตของศิษย์คนนี้เลยหรือว่า เขาจะมีปมด้อยเขาจะเติบโตเป็น อยู่ในสังคมยังไงเขาจะดูถูกเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยมองเขาเป็นแบบไหนเด็ก ที่ถูกคดีเด็กที่ฐานะยากจนเด็กที่มีปมด้อย เด็กที่ถูกผู้ผอ.แจ้งความ แล้วเขาจะมองหน้าเพื่อนในโรงเรียนเขายังไง แล้วเพื่อนในโรงเรียนเขา ถ้าเอาตัวอย่างของทางผอ.ไปใช้ แล้วเด็กต่อไปในอนาคตของโรงเรียนเนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่ในสังคม แบบไหน แบบใครมา รังควานหรือใครมาทำให้ตนเองเดือดร้อนก็จะต้องเอากฎหมายเข้าว่าไม่คิดถึงคุณธรรมไม่คิดถึงเมตตาธรรม ปัญหาต่างๆเนี่ย ทนายไม่ทราบว่าเป็นถึงระดับนี้มาแล้วเนี่ยผอ.โรงเรียนมาแล้วเนี่ย ทำไมไปใช้ดุลพินิจในการ แจ้งความดำเนินคดี เป็นพ่อพิมพ์ของชาตินะครับพ่อพิมพ์เป็นตัวอย่างของเด็กนะครับ แล้วอย่างนี้จะเป็นพ่อพิมพ์ของชาติที่ดีต่อไปในอนาคต เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก ได้หรือ ผมว่าผอ.เนี่ย ต้องพิจารณาตัวเองแล้วครับ ไปปกป้องบ้านของตนเองดีกว่า ไม่น่าที่จะมาเป็น ผู้ปกครองโรงเรียน แล้วก็ทำการในลักษณะ ที่มันจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เด็กเลียนแบบได้ โอเคนะครับอันนี้ก็ เป็นความเห็นของทนาย แต่เนื่องจากวันนี้ทนายเห็นแล้วว่าการที่เกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ มองแล้วว่า ผู้ใหญ่ทำไม่ถูก ทนายก็เลยขอ ใช้คำพูดที่อาจจะรุนแรงบ้าง ทำนองต่อว่า หรือทำนอง ตำหนิติเตียนบ้าง แต่ มันก็สมควรนะครับ โอเคครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนและคนรุ่นหลังนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ